เรื่องของ consumer centric
อืม
เราได้มีโอกาสฟังได้รู้ได้เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ space แบบไหนที่เขาอยากได้ ภาพประมาณไหนที่เขารู้สึกเขาอยากจะ experience กับโครงการนี้ เราตีจากตรงนั้นออกมาแล้วเอามาเป็นภาพของตัวอาคาร
อืม ค่ะ
มันไม่ได้เกิดจากเราเลย ต้องพูดตรงว่าความเกิดจากความต้องการของผู้ที่จะเป็นผู้คนเข้ามาใช้งานตรงนี้ล้วนๆ
อืม
เราก็ไม่ได้มองว่าคนจะต้องจดจำว่ามันคือแบบอะไรที่มันแบบหวือหวา
อืม
แต่เราอยากให้คนมองภาพที่เนี่ยเหมือนแบบ พื้นที่ที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาจริงๆอ่ะเหมือนว่า เอ่อไม่ว่าจะทำอะไรเดี๋ยวต้องแวะที่นี่ก่อน
แจ้งวัฒนะ ทำเลนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยจากการเป็นที่ตั้งของศูนย์ราชการ แต่ถ้าสังเกตให้ดีแจ้งวัฒนะในวันนี้ได้เติบโตเป็น ซี บี ดี ย่านใหม่ของกรุงเทพ ด้วยพื้นที่สำนักงานรวมกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านตารางเมตร นอกจากเป็นย่านของแหล่งงานแล้วยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย มีหมู่บ้านเกรด A บวก และสถาบันการศึกษาชั้นนำต่างๆ เช่น โรงเรียนนานาชาติแฮโร่และ ไอ เอส บี มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จากงานวิจัยของโจนส์แลงลาซานและไวตามินส์คอนซัลติ้งพบว่าแจ้งวัฒนะมีกำลังซื้อต่อครัวเรือนเฉลี่ยในกลุ่มคน A บวกถึง B สูงกว่ากรุงเทพถึง สองจุดห้า เท่า สิ่งที่แปลกใจก็คือ และทำไมแจ้งวัฒนะกลับไม่ค่อยมีร้านดีๆ หรือแหล่ง hangout ที่ตอบโจทย์ downtown lifestyle กันบ้าง ดังนั้นในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพูดคุยกันแบบเจาะลึกกับ Charn at the Avenue โครงการ Community Mall แนวใหม่ ที่สามารถเอา anchor ระดับศูนย์การค้า รวมถึงบรรดาร้าน mass premium ที่เป็น magnet ระดับต้องเข้าคิว และก็ยังมีร้านบูติกที่มีราคาเข้าถึงง่ายมาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการด้วย และรู้หรือไม่ว่า Charn มียอด Pre-lease แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังก่อสร้างเพียง สอง เดือนเท่านั้น ภายใต้แนวคิด Consumer Centric ในการออกแบบมาตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปของ retail ยุคใหม่ ว่าแต่แนวคิดและการออกแบบที่สร้างความสำเร็จครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาทำความรู้จัก สอง สถาปนิกผู้ที่อยู่เบื้องหลังครั้งนี้กันค่ะ
Integrated Field นี่คือบริษัทสถาปนิกเลย
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆเราเราเรียกตัวเองว่าเป็น disciplinary design firm
อืม
อันคือว่าเรามีความเชื่อในเรื่องการออกแบบแบบบูรณาการ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในบริษัทเราเองเนี่ยก็จะมีหลากหลายสาขา
ค่ะ อ่า
วิชาชีพอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมภายใน graphic design พวกนี้ก็จะรวมอยู่ในการออกแบบของเราทั้งหมด เรารู้สึกว่าการบูรณาการทางการออกแบบบางทีการออกแบบเนี่ยเราไม่ได้เชื่อว่าจะต้องเริ่มต้นจากการออกแบบสถาปัตยกรรมอย่างเดียวเท่านั้น
ค่ะ
อาจจะเริ่มจากเอ่อ way อื่นก็ได้นะเรารู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือเราเหมือนเป็นทำตัวเองเหมือนเป็น integrator
ค่ะ
ที่รวบรวมหรือมองดูว่าเฮ้ยอันไหนมันเป็นไอเดียที่มันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้ เอามารวมตรงนี้กันให้ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับโครงการนั้น อันนั้นก็จะเป็นวิธีการวิธีการออกแบบหรือวิธีการคิดของบริษัทเรา
อืม เห็นภาพค่ะเนาะทีนี้อีกหนึ่งท่านค่ะ พี่ซีก็ได้ยินมาว่าแบบว่าชื่อเสียงไม่เบาเหมือนกันนะคะพี่ซีคะ
ครับ โอ้เบาเบาๆครับเบาๆ
<laughs> แนะนำ
ไม่เอกเริก
แนะนำตัวกับแนะนำบริษัทนิดนึง บริษัทชื่อเก๋มากค่ะ
ครับก็
ชื่อ
ชื่อ
สมาโซเอ็น
ชมาโซเอ็นครับ
เออเก๋มาก
ก็จริงๆเราก็เป็นบริษัทลูกคล้ายๆบริษัทลูกนะของบริษัทชมา
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งบริษัทชมาเนี่ยเราก็ เน้นเรื่องการทำภูมิสถาปนิกอยู่แล้วทำแบบภูมิทัศน์นะครับซึ่งก็มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับส่วนเจมานโซเอ็นเนี่ยจริงๆก็ฟาวขึ้นมาเราก็อยากจะเน้นในส่วนของตัวพื้นที่สาธารณะมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม อืม
แต่ทีนี้ตัวพื้นที่สาธารณะเนี่ยเราก็ในช่วงปีแรกเราก็ทำพื้นที่สาธารณะนะครับทำงานเกี่ยวกับภาครัฐมาพอสมควรแต่ตอนหลังๆเราก็มองว่า
ค่ะ
เราอยากทำเรื่องงานที่มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการออกแบบแบบมีส่วนร่วมที่เราได้โน้ตฮาวมาตอนเราทำงานภาครัฐนะครับเราก็คิดว่าจริงๆงานที่เป็น
อืม
commercial เนี่ยมันก็ใช้ได้หรือจริงๆตอนนี้เราก็ทำงานบ้านมันก็สามารถใช้กระบวนการที่เราเนี่ยฝึกในการพูดคุยมาเลือกรูป
อืม
image ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ย พูดในสิ่งที่เขาต้องการกับเราให้ได้มากที่สุดนะแล้วเราเอาข้อมูลตรงนั้นนะครับมาออกแบบตอนนี้เราก็เลยเหมือนขยับชิฟงานจากภาครัฐอย่างเดียวมาทำงานเอกชนแล้วก็งานสเกลเล็กได้ด้วย
จากที่ดิน สิบเจ็ด ไร่บนถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยกลายมาเป็นโครงการอย่าง Charn อย่างได้ยังไงคะพี่มอน
พอได้รับโจทย์มาแล้วเห็นที่ดินขนาด สิบเจ็ด ไร่บนถนนเส้นแจ้งวัฒนะเรารู้สึกว่าจริงๆตื่นเต้นมากเพราะว่าการจะหา area ที่มันใหญ่ขนาดนี้บนพื้นที่ถนนเส้นนี้เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆแล้วรู้สึกว่าโอเคด้วยโจทย์ที่มาเสร็จปุ๊บทางทาง
อืม
Exosus ก็ให้โจทย์ว่าจริงเขาอยากจะทำให้พื้นที่ตรงนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
อืม
แล้วเขาก็มีไอเดียตรงนี้ขึ้นมาว่าเขาจะมีไอเดียว่าแบบเออเขาจะทำมันได้อย่างไรแล้วก็มีการ
ค่ะ
research มีการอะไรตรงนี้ขึ้นมาให้กับเราเรารู้สึกว่าพอเราเห็นโจทย์เรารู้สึกค่อนข้างตื่นเต้นมันไม่ใช่เกิดจากแค่ว่าฉันต้องการแบบนี้ออกแบบมาสิไม่ใช่มันเกิดจากการ research หา consumer จริงๆ demand ของเขาคืออะไร tenant ที่จะเอามาคือใครเขา imagine ให้เราเห็นภาพได้ว่า tenant ที่จะไปอยู่ตรงนี้คือใครแล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่มันเหมือนเป็นแบบจิ๊กซอว์เหมือนที่ผมบอกมันหายไปจากตรงนี้ได้อย่างไรภาพมันเป็นยังไงบ้างมันทำให้เราพอจินตนาการต่อได้ว่าในเชิงการออกแบบลักษณะมันควรจะเป็นยังไงเพราะเขาใช้ชีวิตแบบนี้เขาอยากใช้แบบนี้ tenant mix เป็นแบบนี้มันคือสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ทำให้เราเชื่อว่าการออกแบบของเรามันจะสามารถไปตอบโจทย์กับกลุ่มกลุ่มนี้ได้มากขึ้นนะครับส่วนเรื่องในเรื่องของถัดมาในเรื่องของหน้าตาเองหรือในเรื่องของภาพลักษณ์ของมันออกมาเองนะสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับมันกลับไปที่กลับไปที่เรื่องของ
อืม ค่ะ
consumer centric
อืม
เราได้มีโอกาสฟังได้รู้ได้เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ space แบบไหนที่เขาอยากได้ ภาพประมาณไหนที่เขารู้สึกเขาอยากจะ experience กับโครงการนี้เราตีจากตรงนั้นออกมาแล้วออกมาเป็นภาพของตัวอาคารมันไม่ได้เกิดจากเราเลยต้องพูดตรงว่าความเกิดจากความต้องการของผู้ที่จะเป็นผู้คนเข้ามาใช้งานตรงนี้ล้วนๆ
อืม ค่ะ อืมอย่างพี่ซีเองพอได้รับโจทย์นี้ที่เข้ามาแบบว่า
ครับ
ร่วมออกแบบภูมิทัศน์ของโครงการใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นแบบรู้สึกว่ามันท้าทายไหมคะ
ก็ก็คิดเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าพอได้ยินทางคุณม่อนบอกว่าเฮ้ยเป็นทาง
อืม
บริษัทนี้ทำนะเป็นทางทาง
ค่ะ
ไอ เอฟ ทำเนี่ยเราก็บอกเออเฮ้ย อยากทำแหละเออเพื่อนกันทำก็เลยเข้าไปคุยกับทาง
อา อา
เอ่อทาง owner นะครับพอ
ค่ะ
owner บอกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำให้ศูนย์เนี่ยมันดูมีความแบบ
อืม
เขียวขึ้นมันดูมีความร่มรื่นในการร่มรื่นมันก็เลยทำให้เราเออคิดว่า
อืม
เฮ้ยอันนี้มันตอบโจทย์กับที่สิ่งที่ออฟฟิศเราอยากจะทำนะครับก็คือเรื่องการพัฒนาพื้นที่สีเขียวอยู่แล้วเราก็เลยมองว่าเออจริงๆอันนี้มันก็เป็นโมเดลที่ ตอนนี้เหมือนภาคเอกชนอะ แบบอยากจะทำกระตุ้นด้านพื้นที่สีเขียวขึ้นมามากเลยอย่างเรื่องของการทำ เอ่อ private owned public space นะครับก็คือเหมือนกับเราเปิดพื้นที่ส่วนหนึ่งของเราให้มันดูเป็นคล้ายๆ
อืม
public แล้วก็ให้ตัว owner เนี่ยเป็นคนดูแลเองมันก็จะได้ซึ่งอันเนี้ยเวลาทำแบบเนี้ยมันจะได้
อืม
คุณภาพของพื้นที่สีเขียวเนี่ยที่มันดีกว่าเวลาเราไปสวนเพราะอันเนี้ยเราเรารู้แหละว่าไอ้พื้นที่ public เนี่ยมันสามารถหาเงินได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกทุกเจ้าเนี่ยจะตัดสินใจทำแบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราลงทุนกับ พื้นลงทุนกับ hardscape ที่มันที่มันเป็นสิ่งก่อสร้างเนี่ย cost มันจะถูกกว่าเพราะมันลงทุนครั้งเดียวแล้วมันก็ไปได้ยาวใช่ไหมครับแต่การลงทุนกับพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันมีค่า maintenance มันมี maintenance cost ที่มันเยอะเนี่ยซึ่งอันนี้มันก็อยู่ที่วิสัยทัศน์ของทาง
อ่าถูก อืม
owner ด้วย
หลังจากการก่อสร้างหลังจากเริ่มแบบ major renovate ไปแค่ สอง เดือนเนี่ย เราก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆจากแบบ
อืม
potential tenant ที่เขาติดต่อเข้ามา
ครับ
บอกว่าอยากจะขอล็อกไว้เลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เลยทีเดียว
อืม ครับ
ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นคะพี่มันมันปังขนาดไหนคะ
เอ่อเป็นความตั้งใจของทาง owner อยู่แล้วด้วยว่าเฮ้ยมันต้องทำยังไงให้รู้สึกว่าตรงนี้มันมีจุดขายของมันแล้วต้องไม่ใช่ ไม่ใช่จะเน้นแต่เรื่องตัวเลขเน้นแต่เรื่องการขายอย่างเดียวเท่านั้น
อืม
นี้มันเลยกลับมาที่ว่าสุดท้ายแล้วเราค้นพบว่าในเชิงในเชิงของการออกแบบเราเชื่อว่ามันมี element อยู่ประมาณ สามถึงสี่ element ที่สำคัญสำคัญ อันที่หนึ่งก่อนเลยเราเชื่อว่าเหมือนที่เท้าความกลับไปอะ location is the king
อืม
มันจะ success ได้หรือไม่ success เนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งอันดับแรกก่อนเลยดูว่าสถานที่ตั้งของมันอยู่ที่ไหน
อืม
อืม
ซึ่งถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ย location ตรงนี้อย่างที่เท้าความไปแล้ว สิบเจ็ด ไร่บนพื้นที่เส้นแจ้งวัฒนะมันหาไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามองลึกลงไปอีกทีเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่ว่า mass transit ที่มันเกิดขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูเองหรือ เอ็ม อาร์ ที ที่จะห่างจาก location อยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อยเมตรตรงนั้น
อืม
ซึ่งคำตอบหนึ่งที่เราได้มาคือว่า location ของกลุ่มตรงนี้ในโซนนี้จะประกอบไปด้วยพื้นที่ที่เป็นสำนักงานให้เช่าในถึง หนึ่งจุดสอง ล้านตารางเมตร ซึ่งประกอบไปด้วยประชากรที่เป็นพนักงานออฟฟิศถึงหลักประมาณ ห้าหมื่นหกพัน คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆกับ
โอ้โห
location นี้มันทำให้เห็นว่าเมื่อกี้ที่คุณทีน่าพูดว่ามันคือ New ซี บี ดี
อืม
อันเนี้ยเราก็พูดได้ว่าจริงๆแล้วจากการที่ได้ research ตรงนี้มาแล้วเนี่ยเห็นข้อมูลตรงนี้แล้วเราก็เห็นภาพว่ามันมีกลุ่ม potential ของกลุ่มเนี้ยค่อนข้างเยอะอยู่จริง
คำว่า Charn เนี่ยน่าสนใจเนาะ
อืม
inspiration มันมาจากไหนคะพี่
โจทย์ที่สำคัญก็คือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนมันเปลี่ยนไปจริงๆ จากเมื่อก่อนเนี่ยถ้านึกภาพ Community Mall สมัยก่อน สิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยอาคารมันตอบโจทย์จริง เพราะว่า Community Mall มันคือพื้นที่ที่คุณไม่ต้องเข้าห้าง คุณจอดรถง่าย
อืม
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 ที่จอดรถจะเยอะมากเลย จอดเสร็จปุ๊บคุณเดินเข้าตึก
อืม
ตึกเสร็จปุ๊บออกมาแล้วกลับบ้านเลย พฤติกรรมเป็นแบบนั้น แต่ทุกวันนี้ไลฟ์สไตล์ของคนมันไม่ใช่แบบนั้นละ วิธีการใช้ชีวิตของเขาไม่ใช่แบบนั้น มันต้องการพื้นที่ที่คนอยากจะมีพื้นที่ที่เป็น open space เยอะๆ มีพื้นที่สีเขียว มีพื้นที่ที่คนสามารถมา hang out ได้ มีพื้นที่ common area ที่คนสามารถมาใช้ชีวิตกับในในพื้นที่บริเวณ สิบเจ็ด ไร่ตรงนี้ได้ พอเราไปดู site มันเรียบร้อยแล้วสิ่งหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาในหัวเราคำหนึ่งที่เราอยากจะทำกับตรงนี้คือการ reconnecting ครับ คือการ reconnect ซึ่ง reconnect อันที่หนึ่งเลยรู้สึกว่าเราต้อง reconnect กับคนให้ได้ เราต้องทำให้คนลืมภาพความเป็น The Avenue เก่าให้ได้ อยากให้เขา reconnect กับพื้นที่ตรงนี้ที่มันไม่ใช่ The Avenue อีกต่อไปแล้ว นะครับ อันนี้อันที่หนึ่ง
อืม
คือการที่จะ bring คนขึ้นมาตรงนี้ยังไง อันที่สอง ลักษณะการออกแบบอาคารประเภท Community Mall แบบนี้ความท้าทายหนึ่งคือการสร้างการเชื่อมต่อ
อืม
นั้นสิ่งที่เราเห็นอาคารเดิมมันไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ สิ่งที่เราทำคือเราจะ reconnect ไออาคาร สามสี่ อย่างเหล่านี้เข้ามาด้วยกันได้อย่างไร ซึ่งมันก็ย้อนกลับไปที่ว่าไอ center ตรงนี้มันถูกแปลงเปลี่ยนไปเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้อัดแต่ tenant แต่มี tenant อยู่ประมาณหนึ่งและตรงกลางจะมีพื้นที่ event space ที่ทำให้เกิดการจัด
อืม
marketing เกิดการจัด
ค่ะ
event อะไรหลายอย่างกับตรงนี้ได้
อืม
และเป็นจุด center ที่ไม่ว่าใครผ่านไปผ่านมา ขับรถมายังไง จะต้องเจอตรงนี้ก่อนด้วยเสมอนะครับมันก็เลยเป็นจุดที่ว่าเราต้องการจะเชื่อมต่อตรงนี้อาคารเหล่านี้เข้าเข้าหากันทั้งหมดมันเลยเป็น strategy ในเชิงการออกแบบของโครงการเรา
อืม
นะครับ
โอเค
แล้วมันก็เลยถูกถ่ายทอดต่อมาว่าไอ้ความเป็น charn เนี่ยมันเลยถูกตีความต่อมาว่าไอ้พื้นที่เหล่านี้มันคือพื้นที่ที่ความเป็น charn ถ้าอยากให้นึกถึง charn นะอยากให้นึกความสบายๆเหมือนชานบ้านเหมือนบ้านไทยสมัยก่อน
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งไอ้ชานบ้านไทยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีการระบุฟังก์ชันว่าฟังก์ชันของมันคืออะไร มันอาจจะเป็นพื้นที่รับแขกก็ได้อ่าถ้าตรงนี้ไม่ใช่พื้นรับแขกก็มานั่งกินข้าวร่วมกันก็ได้
อืม
จัดปาร์ตี้กับเพื่อนบ้านก็ได้จัดงานจัดงานอีเวนต์จัดงานแต่งงานก็ตรงชานบ้านนี้ก็ได้
อืม
เราเห็นภาพว่าไอ้ความ flexible ของการใช้งานตรงนี้มันดูเป็นสิ่งที่น่าจะตอบโจทย์กับความเป็นไลฟ์สไตล์คนยุคปัจจุบันดี
อืม
นั้นจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะประกอบไปด้วยชานหลายๆ pocket เนี่ยอยู่รวมกันมันเลยตีความออกมาสุดท้ายกลายเป็นชื่อที่ทางทาง
ค่ะ
owner เขาค่อนข้างชอบก็คือการมาเป็นเรื่องของเนี่ยครับ Charn
อืม
อืม
แจ้งวัฒนะ
โอ้ นี่พอพี่ม่อนเล่าแล้วเราก็จินตนาการภาพตามนะคะ
ครับ
ก็นึกภาพออกเลย โอ้ มันก็จะเป็นเหมือนแบบมีการ reconnect แต่ละตึกจะเดินถึงกันได้หมดและ หลังจากนี้ไม่ต้องร้อนๆ
ใช่
โอ้ เดินลงมาตากแดดผ่านที่จอดรถไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะคะ และที่สำคัญก็คือต้องมี common space ตรงกลางนะคะ
อืม
ใช่ครับ
ที่เปรียบเสมือนชานบ้าน
อืม
ของทุกคน ถ้าชานเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นเหมือนแบบแลนด์มาร์คใหม่บนถนนแจ้งวัฒนะเลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
คาดหวังอยากให้คนคิดถึงภาพของโปรเจกต์นี้
อืม
แล้ว แล้วเขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไง
เราก็ไม่ได้มองว่าคนจะต้องจดจำว่ามันคือแบบอะไรที่มันแบบหวือหวา
อืม
แต่เราอยากให้คนมองภาพที่เนี่ยเหมือนแบบพื้นที่ที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาจริงๆเหมือนว่าเอ่อไม่ว่าจะทำอะไรเดี๋ยวต้องแวะที่นี่ก่อน
ค่ะ
คือเราอยากให้มันเกิดความรู้สึกเหมือนว่าเพราะจริงๆพื้นที่เราอะเปิด
อืม
มีกิจกรรมแบบหลากหลายเลยเช้ากลางวันเย็นมีพื้นที่ตอบโจทย์กับหลายๆกลุ่มแม้กระทั่งกลุ่มสัตว์เลี้ยงหรืออะไรเงี้ยครับเราก็เลยเหมือนกับอยากให้เขารู้สึกเหมือนว่าเออมันเหมือนกับเฮ้ยฉันฉันอยากจะทำอันเนี้ยแวะออกมาที่ชานบ้านของฉันออกมาตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันสบายแล้วเราอยากเห็นการใช้งานพื้นที่อ่ะอย่างมีความสุขอ่ะพ่อแม่พาน้องมากินข้าวเราอยากเห็นเด็กวัยรุ่นนัดกันแฮงเอาท์อยากเห็นผู้ใหญ่มากินดื่มกันอยากเห็นคนแก่ที่ได้เดินแล้วก็เห็นแบบชีวิตที่มันมีสีสันของวัยรุ่นหรือของสัตว์เลี้ยงที่มันอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็อยากเห็นภาพแบบนั้นนะอยากเห็นคนที่เดินแล้วมันผ่านไปผ่านมาอยู่นี่แล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ไม่ได้เนาะไม่ได้มองว่ามันจะต้องฉูดฉาดหรืออะไร
อื ม ค่ะ อา
อืม
โอเค
เราอยากสร้าง ambient ที่มัน ที่มันที่มันดีที่มัน
อืม
คืออยากให้เป็นชานบ้านจริงๆ
ใช่
ใช่เหมือนที่เหมือนที่คุณซีว่าเมื่อกี้คือสุดท้ายแล้วอันนี้ก็ต้องลิงก์กลับไปที่สุดท้ายคือสิ่งที่ทีม marketing ที่เขาที่เข้ามาสวมต่ออย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆเขาก็ตอบโจทย์ออกมาเป็นสามข้อจากที่เราพูดไปคือแบบมันคือพื้นที่ที่ที่มันเป็นมันเป็น
อืม
destination หนึ่งที่สมมติจะทำอะไรสักอย่างคุณนึกเสร็จปุ๊บเอ้ย ฉันอยากทำทำเล็บนะทำผมนะอ่ะมาที่นี่ได้เอ้ยฉันอยากซื้อซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตนะเป็น
อืม
destination มาที่นี่ไปกลับเร็วได้ตอบ
อืมสบาย
อืม
โจทย์ตรงนั้น
สบาย
หรือถ้าคุณอยากมาปุ๊บคุณมา
อืม
hang out ต่อได้มันเป็นที่ที่แบบคุณสามารถมาเพลิดเพลินกับสิ่ง
อืม
open space ตรงนี้มานั่งใช้ชีวิตชิลๆมานัดเจอเพื่อนมานั่งอะไรกันได้มานั่งทำงานก็ได้เพราะ
อืม มาทำงานก็ยังได้ อืม
อืม
ร้านค้าทุกอย่างมันตอบโจทย์ตรงนั้นหมด
ค่ะ
หรือสุดท้ายแล้วอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องที่พื้นที่ออกแบบเนี่ยมันถูกรายล้อมไปด้วยต้นไม้สีเขียวสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติคุณไม่จำเป็นต้องมาแล้วจะต้องมาซื้ออะไร
อืม
แบบนั่งอยู่ในร้านแช่อย่างเดียวถ้าไม่ซื้อไม่มีที่นั่งไม่ใช่มันมี
อืม
open space มันมีที่คุณนั่ง hang out สบายๆได้เห็นต้นไม้สีเขียวรอบๆได้มันก็เลยออกมาเหมือนเป็นแบบ
อืม
key concept ที่ทาง
อืม
ทางทางทีมก็เหมือนทำงานกันต่อมันเป็นแบบเป็นเป็นสามอย่างเนี้ยที่ที่ขมวดออกมาเป็นพื้นที่ที่เชื่อว่าเอ่อคนที่จะได้มีโอกาสแวะเวียนมาที่
ค่ะ
Charn เนี่ยก็เขาจะได้ experience ตรงนี้กลับไป
โครงการน่ะ ปรับพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับแล้วก็เหมือนให้พื้นที่ outdoor ในการใช้งานอยู่ประมาณ สามพัน ซึ่งจริงๆถ้าเทียบกับ สัดส่วนของพื้นที่จริงๆ ค่อนข้างเยอะมากทั้งๆเรื่องคนที่เดินอยู่ในท้องถนนเองเนี่ยพันไม้ตรงด้านหน้าที่เราสเปคเนี่ยเราก็มองว่ามันจะเป็นช่วยในเรื่องของการจับฝุ่นนะครับอยากจะทำให้มันเกิด ambient ของ ลักษณะ texture ใบที่มีความหลากหลายนะครับช่วงนี้ก็จะช่วยในการจับฝุ่นหรือเข้ามาข้างในพันไม้ก็จะกลายเป็นให้ร่มมากขึ้นให้คนที่เดินอยู่ในศูนย์เนี่ยมีความสะดวกสบายหรือเข้าไปที่ตรงใจกลางพันไม้ก็จะเกิดความ
อืม
exotic มากขึ้นลักษณะของใบที่มันดูมีความ exotic ลักษณะที่มันมีความแปลกมากขึ้นนะครับมันก็จะเกิดเนี่ยภาพเนี้ย เราก็คาดหวังนะครับว่าคนที่เดินอยู่ริมถนนน่ะจะไม่ได้เดินริมถนนแต่จะเดินวนเข้ามาเป็นตัว U แล้วก็ออกไปแบบนี้
อ่า
เพราะว่าการเดินข้างในมันจะสร้าง experience ที่มันมีความสนุกมากขึ้นกว่าเดินริมถนนแน่นอน
เออ เป็นโปรเจกต์ที่ดูงานละเอียดมากนะคะเพราะฉะนั้นมาจากความตั้งใจจริงๆที่เราอยากจะเปลี่ยนพื้นที่ที่อาจจะดูเร่งรีบนะคะแล้วก็อาจจะดูแออัดบ้างในบางช่วงเวลาให้กลายเป็นชานบ้านที่ผ่อนคลายแล้วก็พร้อมรองรับกับ
ครับ ครับผม
เขาเรียกว่าบุคคลสำคัญในพื้นที่ของแจ้งวัฒนะทั้งหลายที่ต้องบอกว่ามันจะกลายเป็น New ซี บี ดี อย่างที่พี่พี่
อืม
อืม
ม่อนว่าไปเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะดีกว่าไหมถ้าสมมติมีพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งที่เป็น Open Space เป็นพื้นที่ให้มาผ่อนคลายแล้วก็ได้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในหลายๆมุมพร้อมๆกันด้วยเนี่ยพี่น่าว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าจับตามากๆนะคะสำหรับ
อืม
Charn at the Avenue นั่นเองวันนี้ขอบคุณทั้งพี่ม่อนพี่ซีที่มาเล่าให้เห็นจินตนาการเดี๋ยวเรารอติดตามเออว่าไปแล้วเนี่ยเขาจะเปิดเมื่อไหร่คะพี่คะ
น่าจะช่วงมีนาคมปีหน้านะครับ
โอเคเดี๋ยวรอติดตามเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ใน
ได้ครับ
area ของแจ้งวัฒนะหรืออยู่ที่ไหนก็ตามรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยก็จะมาในช่วงเวลาที่พอดีพอดีกันเลยถูกไหมคะกับการ
ใกล้
major renovation นะคะครั้งนี้ของทางแบบ Charn at the Avenue ด้วยนะคะ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวลองไปสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยตัวเองนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่ๆเขามาโปรย trailer แบบให้เราจินตนาการกันไว้แบบเต็มสูบทีเดียว เดี๋ยวไปดูว่าของจริงเนี่ยจะปังจะว้าว แล้วก็จะสบายผ่อนคลายเหมาะกับความเป็นชานบ้านเนี่ยอย่างที่พี่ๆเขาบอกไว้แล้วมันจะสดชื่นขนาดไหนนะคะ ขอบคุณพี่ซีพี่ม่อนมากๆที่วันนี้สละเวลามาร่วมพูดคุยกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยินดีครับ ขอบคุณครับ